คุณผู้ชมคะ เก็บภาพความประทับใจกับบรรยากาศล้านนาเหล่านี้ได้ค่ะ กับราคาพิเศษช่วง Green Season Amazing ล้านนาเจ้าอะไม่เชื่อละแซ่ ถ้าไม่เชื่อนะคะก็ลองมาเลย เริ่ม Amazing กันที่ดินแดนแห่งเทพนิยาย อย่างปางอุ๋งอันสวยงามราวกับเป็นภาพโปสการ์ดเลยล่ะค่ะ ที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็เมืองปายไงคะ เมืองที่ทำให้คนต้องมนต์เสน่ห์มันนักต่อนัก กับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของที่นี่ จากปายเนี่ยนะคะก็ไปต่อกันที่เชียงรายค่ะ นั่งสำล้อถีบชมสถาปัตยกรรมของวัดวาอาราม รับรองว่าสัมผัสธรรมชาติบรรยากาศล้านนา ราคาเริ่มต้น 2 คน1,000 กว่าบาทเองค่ะรถชอบมาก